สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดบ่อเลี้ยงกุ้งฝอยหอยขม เลี้ยงปลาซิว เลี้ยงพืชน้ำนะคะ แล้วแต่ว่าสิเอาไปเฮ็ดอีหยังเนอะ เป็นบ่อลดต้นทุนนะคะ คันเฮาซื้อบ่อพลาสติกที่เป็นสำเร็จรูป หรือบ่อซีเมนต์ มันก็อาจสิแพง ต้นทุนสูง แล้วก็การรื้อถอนอาจจะยากเนาะค่ะ การเคลื่อนย้ายอาจจะยาก แต่ว่าคันใส่บ่อพลาสติกแบบนี้นะคะ แบบมือทำแบบนี้นะคะ มันก็สิประหยัดทั้งต้นทุนนะคะ แล้วก็สามารถขยับขยายเปลี่ยนสถานที่ได้นะคะ แล้วก็สะดวกสบาย เฮ็ดง่ายเนาะ นี่สังเกตนะคะว่าจะใส่เป็นกระเบื้องมุงหลังคาแบบเป็นลอนแบบนี้นะคะ เป็นกระเบื้องเก่าเนาะ เฮาหาซื้อตามร้านขายของเก่าก็ได้ค่ะ น่าจะแผ่นละประมาณ 10 ถึง 15 บาทประมาณนี้ค่ะ หรือไปขอเบิ่งว่าบ้านผู้ใดที่เขารื้อนะคะ เปลี่ยนหลังคาใหม่ก็ลองไปขอเขามาเบิ่งนะคะ อันนี้ขนาดมันนะคะ ด้านทางนี้นะคะ จะใส่สองแผ่นเนาะ ด้านยาวนี่จะใส่สามแผ่นวางคู่กันขนาดนี้ แล้วก็ตีเสาไว้ด้านนอก ไว้ตะค้ำ ตีแต่ด้านนอกเด้อค่ะ เนี่ย ไว้แต่ให้แผ่นกระเบื้องค้ำแค่นั้นนะคะ ขนาดมันก็จะประมาณ 2 เมตรกว่าๆ คูณ 3 นะคะ ประมาณนี้เนาะ สังเกตว่าข้างในมันล่มเห็นบ่คะ เพราะว่ามันสิบ่มีเสาดันข้างในเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากปูแผ่นพลาสติกแล้ว เฮาปล่อยน้ำลงแล้ว แรงน้ำมันสิดันเองค่ะ บ่จำเป็นต้องตอกเสาด้านในเนาะ นี่ค่ะ หลังจากเฮาเฮ็ดไอ้นี่แล้ว เอากระเบื้องวางครบแล้วนะคะ วางรอบสี่ด้านเรียบร้อยแล้ว เฮาก็หาแผ่นอิหยังก็ได้จ้ะ เป็นกระสอบ แผ่นพลาสติกนะคะ ถุงปุ๋ยเก่า ป้ายไวนิลอิหยังก็ได้ค่ะ มารองข้างล่างนะคะ ก่อนที่เฮาสิเอาพลาสติกมาลงเนาะ เพื่ออิหยัง ก็เพื่อกันแบบมีหญ้า มีตะปู มีอิหยังที่มันจะแทงพลาสติก มันเฮ็ดให้น้ำรั่วนะคะ เนี่ยเฮาก็มากันมารองไว้เนาะ บ่ให้แผ่นพลาสติกมันรั่ว นี่ค่ะ นี่จากนี่ก็คือ อันนี้ถ่ายทำอยู่กันธิกาฟาร์มนะคะ จินตลากันธิกาฟาร์มนะคะ พอดีมื้อนี้เขาไปซื้อแม่พันธุ์ปลาซิวกุ้งฝอยหอยขมนะคะ เพิ่นกำลังเฮ็ดบ่อขยายบ่อเพิ่มอยู่พอดี เพิ่นเลยบอกว่า น้องต่ายเลยบอกว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ที่ผู้ใดอยากเฮ็ดสิได้ประหยัดต้นทุน ลดต้นทุนนะคะ ก็ขอบคุณจินตลากันธิกาฟาร์มนะคะ ที่อนุเคราะห์ให้ถ่ายคลิปในมื้อนี้นะคะ จะได้เอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเนาะ ท่านผู้ชม เพื่ออยากเลี้ยงสัตว์น้ำ อยากเลี้ยงพืชน้ำนะคะ บ่อยากลงทุนหลาย บ่อยากซื้อบ่อซีเมนต์ก็เฮ็ดแบบนี้ได้ สังเกตบ่ค่ะ พอรองพื้นแล้วก็แผ่นพลาสติกสีใสๆ ขาวๆ จั่งซี้นะคะ ซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ทางการเกษตรนะคะ อันนี้น้องต่ายซื้อมานี่ ขนาด 7 เมตรเด้อค่ะ ก็เหลืออยู่ค่ะ เหลือเป็นเมตรกว่าพุ้นล่ะ แต่เพิ่นซื้อเผื่อไว้นะคะ เดี๋ยวมันสิบ่พอเนาะ นี่ค่ะ เอามาวางทับไว้แบบนี้เลย น้องต่ายซื้อมาประมาณ 3 เมตร 100 นะคะ จากที่ไปซื้อนะคะ มันจะมีเมตรละ 35 บาท หรือเมตรละ 50 บาท เฮาก็เลือกเอาตามที่เฮาต้องการเลยค่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เฮาคลุมบ่อเสร็จแล้ว เฮาก็มาเนี่ยค่ะ พยายามยัดเข้าไปในช่องระหว่างกระเบื้องกับไม้นะคะ เพื่อที่ให้มันแน่นเนาะ แล้วเฮาก็หาไม้หนีบผ้านะคะ หรือคลิปดำก็ได้ มาคลิปไว้อีกเทื่อนึงค่ะ ข้างบนนะคะ เพื่อที่จะให้มันบ่ไหลเนาะ ให้มันอยู่นะคะ นี่สังเกตใกล้สิเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เห็นบ่ เฮ็ดง่ายๆ แค่นี้เองเลยค่ะ ต้นทุนน้อยมากเลย อันนี้น้องต่ายบอกว่ากระเบื้องนี่บ่ได้ซื้อเด้อค่ะ ซื้อแต่ผ้ายาง ผ้ายางนี่ 235 บาทนะคะ ซื้อมา 7 เมตรเนาะ 235 บาทนะคะ แล้วก็เหลือ เห็นบ่ค่ะ มันจะเหลืออยู่ แต่น้องต่ายก็เก็บม้วนไว้เนาะ ม้วนไว้ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ซึ่งบ่อนี้นะคะ ก็บ่ได้ ถ้าเฮาใส่บ่อพลาสติกแบบนี้ เฮาก็บ่ต้องมาเสียเวลาคือบ่อซีเมนต์นะคะ บ่อซีเมนต์ค่ะเป็นบ่อใหม่ เฮาก็ต้องมากำจัดริดปูนเนาะ มาแช่น้ำอีกโดนเลยค่ะ เป็นเดือนกว่าจะปล่อยได้ อันนี้ก็คือสามารถเลี้ยงได้ทันทีนะคะ ปล่อยน้ำลง เอาพืชน้ำลงนะคะ คันเป็นน้ำมีคลอรีนก็ปล่อยให้มันระเหยจัก 4-5 มื้อก่อน แล้วก็สามารถเลี้ยงสัตว์น้ำได้เลย กุ้งฝอยหอยขม ปลาซิว ปลานิล ปลาหยังก็แล้วแต่เฮาสะดวกเลยค่ะ อันนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้ว